หุยนิ่ม เอาได้นะเนี่ย ดีดี
ละมุนเนาะมันหนึบแล้วก็ละมุนด้วย
หุยกะทิเลิศ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง สมความรอคอยเคี่ยว2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะคิดดู สุดยอด เลิศ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาลองทำนะคะ มันเชื่อมนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เมื่อวานนี้ก็ไปเจอมันม่วงนะคะ ที่แมคโครมา หัวกำลังสวยเลยนะคะ เดี๋ยวก็เรามาลองทำมันเชื่อมทานเล่นกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่ปอกเปลือกมันเรียบร้อยนะคะ ก็มาเก็บ แต่งตามร่องตามอะไรพวกเนี้ยนะคะ ที่เราอาจจะใช้มีดปอกไม่ถึงนะคะ ก็ใช้มีดด้ามเล็กๆ มาแต่งเก็บให้เรียบร้อย เอาเปลือกออกให้หมด แล้วก็ มาหั่น ให้ชิ้นพอดีคำ นะคะ ให้ดูสวยงาม โอเคค่ะนะคะ ก็หลังจากที่เราปอกมันม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำนะคะ แล้วก็หลังจากปอกล้างสะอาดแล้วก็เตรียมเลยนะคะ ว่ามีไงบ้างเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมเพิ่มค่ะนะคะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ มีเกลือนะคะ แล้วก็มีแป้งมันนะคะ แล้วก็มีหัวกะทินะคะ เอาไว้ใช้สำหรับทำน้ำเชื่อมน้ำราดนะคะ แล้วก็น้ำกะทิหักนะคะนี่เตรียมไว้เลย จริงๆแล้วถ้ามันเป็นหัวกะทิกล่องใหญ่ก็ใช้กล่องใหญ่ได้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็ความมันแล้วก็ความหอมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปอุปกรณ์ครบนะคะ ไปตั้งเตาได้เลยค่ะนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่ากับน้ำตาลทรายลงไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ น้ำเปล่าค่ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะใส่ในหม้อแล้วก็มาตั้งไฟกลางนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยใส่มันลงไป นะคะ โอเคก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ ให้เขาร้อนสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่มันเนาะ โอเค หลังจากที่น้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็ใส่มันลงไปเลย นี่ค่ะ น้ำก้นหม้อใส นะคะ น้ำตาลละลายหมดแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าระดับน้ำนะคะ กับน้ำตาลเนี่ย ความหวานมันพอดีแล้วหรือยังนะคะ เราก็สามารถชิมก่อนได้ ว่าเอ้ยระดับความหวานประมาณเนี้ยนะคะ เราโอเคแล้วนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่หวานเกินไปนะคะ สำหรับใครชอบหวาน นะคะ ก็ใส่น้ำตาลเพิ่มได้ ส่วนใครที่ชอบหวานน้อยนะคะ ก็เอาแค่ใส่แค่พอดีพอดีนะคะ อย่างวันนี้มัน 2 กิโลนะคะ ลองใส่น้ำตาลไป 1 กิโล นะคะ เดี๋ยวมาลองดูว่าความหวานจะได้อย่างที่เราตั้งใจไหม นะคะ แล้วก็เคี่ยวแบบนี้ค่ะนะคะ ให้มันสุกประมาณ 2 ชั่วโมง เอาละค่ะ เดี๋ยวอีก 2 ชั่วโมงนะคะ เรามาดูกันเลยว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไง โอเคค่ะ ตอนนี้ผ่านไป 1 ชั่วโมงนะคะ มันเราเริ่มสุกแล้ว นะคะ มันก็จะสุกง่ายนิดนึงนะคะ แต่ว่า ถ้าอยากให้เหนียวให้สวยนะคะ ก็เคี่ยวต่ออีกหน่อยนึง นะคะ ระหว่างนี้ก็ช้อนเอาฟองนะคะ ของสีมันแล้วก็น้ำตาลออก นะคะ เพราะเวลาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้สวยๆนะคะ นะคะ สีก็จะม่วงม่วงเห็นไหมคะ นะคะ เดี๋ยวรอเคี่ยวอีกหน่อยนึงนะคะ ก็จะได้ความเหนียว นะคะ ของสีม่วงๆเนี่ยนะคะ ก็จะสวย นะคะ อาหารไทยไม่ยากค่ะ แต่ใช้เวลา มาก มาคอยตักเอาฟองน้ำตาลออกนะคะ เรื่อยๆ เวลาเสร็จแล้วจะได้สีสวยๆ อันนี้ก็สีของมันที่ ใช้เวลาเคี่ยวมาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเห็นความเริ่มเหนียวของน้ำ แต่ที่เห็น แบบ แปลกตาเลยก็คือ ความวาวของมัน นะคะ ที่เริ่ม จะมีความใสของน้ำตาล แล้วก็เนื้อมัน นะคะ ให้ดูได้สวยงาม นะคะ ขนมไทยทำไม่ยากค่ะ แต่แค่ต้องใช้เวลาแค่นั้นเอง นะคะ นี่ประมาณชั่วโมงครึ่งหน้าตาจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง หอมมันม่วงมาก ค่ะ ตอนนี้ใกล้แล้ว อีกนิดนึง นะคะ สี มันม่วงเยิ้มๆ เยิ้มๆ ใจเย็นๆ นะคะใจเย็นๆ โอเคค่ะนะคะ ก็ตอนนี้เราเคี่ยวไปแล้วประมาณ2ชั่วโมง15นาที นะคะ ก็ได้ความเหนียวข้นนะคะของน้ำตาลแล้ว นะคะ น้ำเชื่อม มันก็เริ่มเป็นสีใสๆสวยงามแล้วนะคะ อันนี้ก็ เอาเท่านี้เลยพอแล้วนะคะ นานจัด <laughs> นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรายกลงเลยนะคะ ให้เขาอุ่นนิดนึง ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการทำน้ำราดนะคะ นั่นก็คือการใช้น้ำกะทิทำเป็นน้ำราดนั่นเองนะคะ โดยในน้ำกะทินะคะ เราก็อาจจะใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้ หรือว่ากะทิคั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ากะทิกล่องก็จะดีอย่างคือตรงที่ความสะอาดเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นก็คือเอาน้ำกะทินะคะ มาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องให้กะทิเขาแตกมันเนาะนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องทำเพิ่มก็คือนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาอุ่นๆเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ โดยระหว่างนี้เราก็ นะคะ ตัดด้วยเกลือค่ะนะคะ เพราะว่าต้องมีความ เรามีหวานแล้วเนาะ มีมันแล้วก็ต้องมีเค็มด้วยนะคะ จะได้ไม่เลี่ยนเวลาทานขนมไทยนะคะ ก็คนให้เกลือละลาย นะคะ นะ ส่วนเกลือนะคะ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนว่าชอบกะทิเค็มมากเค็มน้อยนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยเอาแค่พอดีพอดีพอ เดี๋ยวพอเรา นะคะ ตั้งเขาร้อนสักนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วแนะนำว่าถ้ามีหัวกะทิด้วยจะดีมาก สำหรับใครที่ชอบความเข้มข้นมากๆก็ ใส่หัวกะทิเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะช่วยความเข้มข้น นะคะ ของน้ำกะทิเรา นะคะ ใส่ได้ นะคะ สีน้ำกะทิเราก็จะ นะคะ หรือถ้าใครที่ชอบความเข้มข้นมากๆนะคะ ก็ใช้เฉพาะหัวกะทิอย่างเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าในหัวกะทิอย่างเดียว อันนั้นเราก็จะทำให้เรา ได้ความหอมความมันมากขึ้นนะคะ ได้เหมือนกัน นะคะ เราก็คนให้เขา มีความร้อนนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ เติมแป้งมันเข้าไปนะคะ เพื่อเพิ่มความ ละมุนของเนื้อ น้ำราดของเรา โอเค นะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเติมความเข้มข้นนะคะ ให้กับหัวน้ำราดของเรา ค่อยๆลองไปก่อนดูนะคะว่าระดับไหนที่เราคิดว่าเราชอบนะคะ ในเรื่องของ ความข้นของน้ำราดนะคะ โดยส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้ชอบให้มันข้นมากนะคะ เพราะฉะนั้นจะเน้นที่ ความ เข้มข้นของน้ำกะทิมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเติมไม่เยอะมากนะนะคะ แต่เอาแค่แบบพอเขา มีความละมุนนิดนึง นะคะ เราค่อยๆเติมได้ นะคะ เอาละค่ะนะคะ เมื่อเขาเริ่มที่จะร้อนแล้วนะคะ เราก็ เติมความเข้มข้นนะคะ ของตัว แป้งมันไปแล้วเรียบร้อย ตัดเกลือเรียบร้อยนะคะ เริ่มมันแล้วเห็นไหมคะ อันนี้ปิดไฟได้เลย นะคะ นี่ค่ะ นวลเชีย นะคะ เห็นไหมคะ นวลเชีย สวยงาม พร้อมรับประทานแล้ว นะคะสำหรับมันม่วงเชื่อม นะคะ กับน้ำกะทิราดชื่นใจ นะคะทำกินเองอยากจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ ต่อไปนี้จะเป็นการชิม นะคะ มันม่วงเชื่อม ดูหน้าตาว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อาจจะร้อนหน่อยนะครับเพิ่งมาจากเตา
เพิ่งลงจากเตา
อืม หนึบมาก
นะคะ ลองบอกไม่อร่อยสิ
อืม
เจ๊จะไม่ทำให้กิน
อืม หนึบ
ดูเอาละกัน
ทีเยอะๆชอบ ร้อนหน่อยเป่าก่อน เดี๋ยวปากลวกปาก อืม คำ
ม่วงๆเยิ้มๆ
อืม
สุดมาก สีสวยอ่ะ
อืมอร่อยด้วย
สุดอ่ะ
สุดอะ
ใครทำวะ สุดยอดอ่ะ
เจ๊โอ๋เขายายดาครับ
สุดยอด
อืม มัน มัน มันนุ่มละมุนลิ้นมาก บอกเลย
ต้องรอให้มันเย็นกว่านี้หน่อยเนาะ
อืมอืม
เดี๋ยวรอให้มันเย็นนะคะ เดี๋ยวมาชิมใหม่ นะคะ สุดยอด หุย นิ่ม เอาได้นะเนี่ย ดีดี
ละมุนเนาะ มันหนึบแล้วก็ละมุนด้วย
โหยกะทิเลิศ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ของเราเอง ไม่มีใครให้ให้เอง
จัดอันดับเองโดยเจ๊โอ๋เขายายดา
อร่อยว่ะ ดีดี สุด สมความรอคอยเคี่ยว2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะคิดดู สุดยอด เยี่ยม โอเคค่ะนะคะ สำหรับวันนี้ภารกิจทำมันม่วงนะคะเจ๊โอ๋ชวนชิม ก็เสร็จสิ้น นะคะไปอีกหนึ่งภารกิจ จะบอกว่าครั้งแรกอีกแล้ว <laughs> นะคะครั้งหน้าจะพาไปทำอะไรชวนไปกินไปเล่นไปเที่ยวไปชมอะไรชมกันต่อไปได้ใน EP หน้านะคะ